ลุยน้ำตกเก้าชั้นกัน อยู่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ ครับ บรรยากาศ ป่าของข้างทาง ถึงแล้วทางขึ้นน้ำตก ไปต่อกัน ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วไปซื้อบัตรก่อนนะครับโอ้ได้ยินเสียงน้ำแล้วโอ้แต่ว่าน้ำขุ่นมากนะ มีฝนตกลงมาด้วย ได้บัตรเข้าชมแล้ว Let's go ไปเดินต่อ
น้ำมันมาเลย
น้ำมันขุ่นนะนะวันนี้
ลูกค้า ฝนฝนมันตกเมื่อพักหนึ่งแล้วก็ไอ้นี่น้ำกำลังไหล
อ๋อฝนตก
ตอนนี้เราบอกลูกค้าไม่ให้ลงเล่นน้ำหรืออะไรถ้าจะถ่ายรูปอะไรได้อยู่ครับ
ใช่ โอเคครับ ครับครับ น้ำขุ่นเนื่องจากฝนตกนะครับเจ้าหน้าที่เขาบอก อืม จุดอันตราย นี่ชั้นที่หนึ่งนะครับเนี่ย โอ้น้ำแรงมากทั้งแรงทั้งขุ่นเลยนะเนี่ย อืม ขุ่นจัด อืม น้ำแรงโคตร ไป ผ่านไปหนึ่งชั้นแล้ว เหลืออีก แปดชั้นแต่ตอนนี้เราผ่านชั้นที่หนึ่งแล้วครับ น้ำแรงมากขุ่นครับวันนี้เจ้าที่ไม่อนุญาตให้ลงเล่นนะมันขุ่น ที่จากฝนตกมาเมื่อกี้ผ่านไป แค่ชั้นเดียวต่อไปเราจะไป เหลืออยู่แปดชั้นนะจะเดินได้กี่ชั้น ไปต่อ Let's go น้ำขุ่นมากเนื่องจากมีฝนตกครับก่อนที่เราจะมา ดูครับความแรงของน้ำ อืม เราจะถึงชั้นที่สองนะครับต่อไป โอ้ โอ้ ดูครับน้ำแรงมากครับ โคตรแรงอ่ะ แล้วมันก็ขุ่นด้วยครับแรงแรงมันขุ่น อันนี้ชั้นที่หนึ่งอยู่เลยนะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้เล่นนะมันขุ่น ก็แรงด้วย ไปเราจะไป ชั้นต่อไป ไปเรื่อยๆมีรถไกด์อยู่ไปต่อ นี่เราอยู่ที่ชั้นที่สองแล้ว ชั้นที่สองอยู่ตรงนี้ โอ้ ปริมาณน้ำโคตรเยอะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นที่สองแล้วนะชั้นที่สอง เดี๋ยวนะครับ ผ่านไปสองชั้นแล้วอยู่เจ็ดชั้น บรรยากาศร่มรื่นนะครับฝนตกอากาศไม่ร้อน แต่ว่าน้ำมันเล่นไม่ได้เลยเสียดายเลย น้ำแรงใช้ได้เลย ไปเรา น้ำแรงมาก ฝนเพิ่งตกมันก็เลยขุ่นนะ อยู่ข้าว ไป พิชิตชั้นต่อไป มาแล้วเรามาแล้ว โอ้โห ยอดครับ ไปทางนู้นเหรอ นี่เดินยากเดินไม่ได้ขึ้นทางนี้ มีศาลาพักเป็นช่วงๆ นักสำรวจธรรมชาติ เดินต่อ ครับบรรยากาศ รอบน้ำตก เป็นไปด้วยป่าเขียวขจี เออเสียดายครับที่ฝนตกน้ำมันขุ่น ไม่งั้นได้กระโดดเล่นละ ไป อีกเจ็ดชั้นหรือหกชั้นนี่มองไม่เห็นตัวเลข เดินต่อ มา มาช่วงฤดูฝนเนี่ยตะไคร่น้ำนะครับใครมาก็ระวังนะครับอาจจะลื่น ก็ระวังหน่อยใส่รองเท้าผ้าใบมาก็น่าจะดีดูนี่เราใส่อะไรมา ใส่แตะเปิดมา อืม โห ยาวเลย โอ้โห น้ำขุ่น ก็ เดินเข้าป่าเข้าดงหาเห็ดไปแกงกินดีกว่าเย็นนี้ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายบ่ายสามสิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาที เนื้ออยู่ในป่าเลย มืดตึ๊บ หาเห็ดละโงก หาเห็ดไปกินนะ ไปแกงกิน เดินทั้งที่อย่าให้เสียเปล่าประโยชน์ เหนื่อย เหมือนกันนะเนี่ย ครับน้ำข้างล่าง รอขึ้นบนแป๊บนึง ชั้นที่เท่าไหร่เนี่ยก็ไม่รู้นะ น้ำมันขุ่นมากเลยนะครับ ระวังลื่นกันด้วยนะครับ เวลามาช่วงฝนตกวันนี้ฝนตกนะครับเนี่ย ฝนเพิ่งหยุดไป อืม ระวังลื่นด้วยนะครับ โอ้ ดีมาก ครับบรรยากาศ เริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอ้โหไม่มีคนเลยครับตอนนี้ วังเวงมากเลย เดินอยู่คนเดียวอะตอนนี้ ไม่รู้ชั้นที่เท่าไหร่แล้ว ได้ยินแต่เสียงน้ำ ไหนๆก็มาแล้วครับลองขึ้นไป สูงๆดู โอ้โห ได้ยินแต่เสียงครับ เสียงหมา ชั้นที่สามนะ มืดมาก ตอนนี้ฝนตกแล้ว เข้าร่ม ฝนตกแล้วเข้าร่มเข้าร่ม ชั้นสี่ถึงชั้นเก้าหลังเวลาสิบหกนาฬิกาห้ามขึ้นครับ นี่ก็เกือบสี่โมงแล้วต้องลงแล้วนะครับ แค่แค่นี้แหละมืดฝนตก หนาว ร้อน ไปกลับกันดีกว่าแค่นี้นะครับ เดี๋ยววันหลังค่อยไปดูครับตอนนี้ มันมืดแล้ว ไปดูครับมืดมากฝนกำลังจะตกดูครับฝนตก โอ้ อากาศมืดไป มาแล้วมีคนนำทางแล้วมีหมานำทาง ไปไปตามมันไป ไปเร็วเร็ว หมายังหมายังหนีเลยครับ เราก็ต้องหนีบ้างละ ไปละ ไปละ เปียกหมดละ ลงแล้วครับตัวนี้ ชั้นสี่ถึงชั้นเก้านะครับ เจ้าหน้าที่ก็ ไม่ขึ้นนะครับ ตั้งแต่หลังเวลา สิบหกนาฬิกาตอนนี้ก็อีก สิบห้า นาทีก็ สิบหกนาฬิกาเราไม่เสี่ยงขึ้นไปครับเพราะมันมืดมาก แล้วฝนก็ตกด้วย บรรยากาศ ไปกลับดีกว่า สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่จะ มานะครับ ก็มาให้เร็วหน่อยนะครับ จะได้ขึ้นชั้นหนึ่งถึงชั้นเก้าเลยครับ เออแต่ถ้ามา ขึ้น สักบ่ายหนึ่งบ่ายสองเองจะไม่ทันนะครับ เพราะเจ้าหน้าที่จะห้ามขึ้นตั้งแต่สิบหกนาฬิกา ตั้งแต่สิบหกนาฬิกาขึ้นไป ชั้นสี่ถึงชั้นเก้าห้ามขึ้นนะครับกับน้ำ น้ำขุ่นครับวันนี้ เพราะมีฝนตกเจ้าหน้าที่บอกว่ามีฝนตก แต่ถ้าไม่ขุ่นก็น่าเล่นนะครับ ถ้ามาเช้าๆหน่อยนึงก็ น่าเล่นน่าสนุกนะน่าจะเย็นคืน ทีนี้เราลงละ หมดเวลาแล้ว มาถึงกว่าจะมาถึงก็ใช้เวลานานด้วยนะกว่าจะมาถึงที่พัก ได้กลับห้องพักไปกิน หมูกระทะ ร้อนๆดีกว่า ทีนี้ครับสวัสดีครับ